เฮ้ยแม่ใหญ่
หยัง
จักเขาเฮ็ดจั่งใดสิมีเงินมีทองใช้นำเขาอะ
โอ
อุกอั่งเด้เดี๋ยวนี้
้ย บ่มีเงินมีทองใช้
จ้า
มันสิมีจั่งใดล่ะงานการบ่เฮ็ดจักเทื่อ มึงก็ไปหาสมัครการสมัครงานแหน่เป็นหยัง
เฮ็ดงานหยังอยู่ซุมื้อนี้
อืม
โอ้ยข้อยก็ เตะฝุ่นอยู่บ้านนี่แหล้ว
โอ้ย นั่นน่ะจมอยากมีเงิน <laughs> ตกงาน
เออ เตะฝุ่นว่าติ
จ้า
โอ้ยเฉพาะขาวๆฝุ่นอิหยังอัน เอ็ม พี พี เอ็ม อิหยังนั่น
โอ้ศูนย์ สองจุดห้า
เออ
ฝุ่นฟุ้ง
บัดได้แท้มันเป็นน้ำมันนี่ตัวสันติ
เป็นหยังล่ะ
เตะฝุ่นนั่นแหล้ว
เฮ้ย
ห่วย
เขาก็พาหมู่เลาะเตะฝุ่นอยู่บ้านนี่แหล้ว
โอ้ยก็แม่นแหละเนาะ หน้านี่เฮงอันฝุ่นไหล
เออ
มันอยู่ในกรุงเทพกรุงไทยมันสินั่นโอ้บ่ได้แต่มันตกงาน
แม่น
ตกงาน
โอ
แล้วมาจม้มาบ่มีเงินใช้
ยจมจากไม่เงินมันบ่สมพอมีมันบ่มีได้เงินหั่น
เออ
เออมันต้องมีคุณสมบัติ คุณสมบัติของคนรวย
เออมีหยังแหน่พ่อใหญ่บอกมันแหน่
เออมันต้องอันมีองค์ประกอบซะก่อนเด้มันมาอยู่ซื่อๆสิมีเงินได้อีหล่าเอ้ย
เอาแม่นบ่
เขาเฮ็ดจั่งใดก่อนสิมีเงินเว้ามันฟังเจ้า
อืม
เขาบอกว่าก่อนที่จะรวยนี่มันต้องคิดจากรวยซะก่อน
เออ
เออ
เออคิดจากรวยแล้วก็มาตรวจมันคุณสมบัติเจ้าของ
โอ้
อืม
เออ
เออในตัวเฮามีหยังแน่
มีจักข้อ
เออ มันสมสิรวยได้บ่
อืม
พอจำได้ก็โอ้มันมีหลายได้สามสิบกว่าข้อพุ่น
หนึ่ง ปาดโถ
ตอนนั้นไปอบรมเนาะ
อืม
โอ
เออ้มัน
เอาข้อหลักๆดู
หลักๆนี่ที่ข้อยจำได้คร่าวๆนี่ก็คือหนึ่งกันมีความกระตือรือร้น
อืม
อ่า
นั่น
ความกระตือรือร้นนี่จังไหนล่ะก็คืออยากได้อยากดีเห็นไหม
เออ
โอ้
เออเสาะแสวงหานั่นน่ะนี่
อืม
คล้ายๆยายวันหั่น
บ่
เออ
ใช่เหรอยายวัน
โอ้เฮ็ดเบิดซุอันนั่น
<laughs> อันเรามีความกระตือรือร้น
เอ
เออ
เอออันนั้นยกตัวอย่างให้ฟัง
อ นั่นเห็นบ่
เออ
สองความขยันหมั่นเพียรความต่อเนื่อง
อืม
อืม
ต้องเฮ็ดต่อเนื่อง
เฮ็ดเออเฮ็ดบ่เฮ็ดหลายก็อย่าแต่ว่าเฮ็ดซุมื้อเฮ็ดคือเก่าหั่นต่อเนื่อง
อืมอืม
สม่ำเสมอ
โอ้นั่น
เออภาคเพียรคือพระเพิ่นนั่นอันปฏิบัติธรรม
อืม
เออ
เออนั่นคือว่าภาคเพียรความเพียร
แม่น
เออเฮ็ดไปแล้วการ เว้าดัง
เสียงดัง
ชัดเจน
เออ
เออแต่งตัวสุภาพเรียบร้อย
กล้าเว้า
อย่างพวกนี้แหละมันเป็นองค์ประกอบเบิดเขาว่ามันจังสิรวยได้
โอ้มันหลายอันตัวนี้
อันนี้มีจักคอบ่ล่ะนั่นที่บอกมานี่
เรามานี่มีบ่
บ่
น่ะ มีแต่อยากซื่อๆ
ว่าง่ายๆอันนี้องค์ประกอบง่ายๆสิบ่มีจักคอซะบ่
จ้า บ่
กระตือรือร้นตื่นดึกลุกเช้าเออ
บ่
เห็นบ่ซุ่มแม่ค้าเนาะ
เอ้ยเขาตื่นตีหนึ่งพุ่น
ตีหนึ่งตีสองเขาเจ้าลุกแล้วเด้
มาขายของตีสองตีสามเนาะเขาเตรียมของ
อือ
มันจะมาขายของจะมานั่งเหงาบัดนี้
อืมนั่นแล้ว
เออเขาจับเอาพักกับบ่ฮู้เมื่อ <laughs> ลูกก็เศร้าไร อ่ะจบหยังกันนะจบมาวิทยาศาสตร์บ่หรือเกษตรศาสตร์
อืม
หมอนสาดจ้ะ
นะ หมอนศาสตร์ก็มี
มันมีอยู่ติจบหมอนศาสตร์
โอ้แสดงว่ามักนอน นอนเว้นบ่
จ้ามันสายตรงเลยจ้ะ
โอ้ย
โอ้ยหมอนศาสตร์ก็มีที่เนี่ย
เอ้ยก็ก็ได้ยินนี่ล่ะ
เออไม่ใหญ่แต่ว่าซุมื้อนี้ค่อยมีแนวเฮ็ดแล้วเด้
มีแล้ว
มีแล้ว
เฮ็ดหยังล่ะบัดนี้
ค่อยว่าสิเลี้ยงไก่แม่แม่ใหญ่
โอ้
ไก่ไข่อันเลี้ยงไก่ขายไก่นี่มันไล่ได้ดีเด้
ไก่หยัง
ไก่ตี
เออแม่นอยู่ได้ไก่ตี
เออ
คนตีไก่ไหลซุมื้อ
แม่นอยู่ดอกซุ่มไก่ตี
แม่น
โอ้ตีไก่นี่เขาใส่ไม้ใหญ่หรือไม้น้อยวะตี
หลายคัก
บ่แม่นก็เอาไก่เห็นไหม
ไก่ชนไก่ชน
อืม
เออนั่นแหละจ้า
เออ
วันนี้ค่อยไปเบิ่งพันไว้เลยดิ
โอ้ไปได้มันจะใส่ไก่
โอ้ยไก่ไม่ใหญ่ข้างบ้านนั่นแล้วขายแล้วซื้อมาหันตัวละสามหมื่นบ่ได้พ่อใหญ่
โอ้
ปาดมันแพงปานนั้นบ่ไก่ตี
เออพูดแล้วเนาะ
ไว้ บางตัวเป็นแสนพุ่น
โอ้
แม่น
ว่าหยัง
ห่วย
มันอยู่กับว่าเก่งบ่เก่งเด้
อัน
ปาดไปซื้อมาตัวละสามหมื่นพุ่นอ่ะ
พูดแล้ว
ปาด
มันเก่งเด้เนาะ
มันเก่งยังวะของแม่ใหญ่เนี่ยหันแต่ว่าหนูก็ต่อดอกหนูก็ได้ต่อลงต่อลง
เอา
โอ้ไปซื้อเอาน้ำเหล้า
จ้า
ต่อได้เท่าใดล่ะ
ได้สองร้อย
โอ้ย โอ้ยก็จะโพดโพดพอใกล้สามหมื่นจะมาขายสองร้อย
ว้า มันแม่นอยู่
โอ้ยบ่แม่นดอกหาบ่ไหล
แม่นจ้าเพราะว่าหนูมีเงินสำคัญหนูก็ยื่นเงินให้เราแล้วก็จับปั๊บรถแม่
โอ้ยบ่แม่นเขาสิขายสองร้อยให้บ่น้องเขาทำทางห้อง
ข้อยก็ว่าจัง
เออแต่ว่ามันตีแกล้งได้ไก่อันนี้นะพ่อใหญ่
เออก็บ่ว่าดอกสามหมื่นเหลือสองร้อยมันหยัง โอ้ยก็พอซื้อหมดปีแล้วเนาะ
นี่แหละ
โอ้ซื้อมาแล้ว
เออ
จ้า บัดนี้ได้ไก่ตีแล้วพันยังไก่แม่ได้บัดนี้ค่อยบ่มีบัด
โอ้
เอา
เอาก็ไปซื้อไก่แม่ที่บ่มีเงิน
จ้า
มันเป็นไก่ผู
แม่น
โอ้ยเสียมาหยังไก่ผู้บ่มี
โอ้ย
มันก็พอพันบ่ได้แล้วเนาะ
สิมาเพาะขายมันก็ต้องมีทั้งตัวผู้ตัวแม่สิตัว
นี่แหละปัญหา แม่น นั่นแหละแต่ว่ามันค่อยซื้อบัตรตัวผู้มาบัดเนี่ยตัวแม่พัดบ่มีบัดเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวไว้ค่อยๆคิดหลายอยู่นี่แหละ
โอ้ย เลี้ยงไก่จังได๋ไปเลี้ยงกันไก่เถิกมันก็บ่ออกแม่แพ้ลูก
โอ้ย
จักสิเฮ็ดจังไดวะ
อะเนาะ
มันก็ต้องซื้อไก่แม่มาให้มันตัว
บ่ ก็ยังว่านี่แหละ
โอ้บ่มีเงินซื้อ
จ้าเพราะว่าหนูเอา
โอ้อันจังซี่
เออ
อืม
มันก็ขายไก่เถิกซะก่อนนั่นตัวตัวนั้นเอาไปขายซะก่อนแล้วก็ได้เงินมาก็ไปซื้อไก่แม่ไว้ซั่นตัว
เออแม่นแม่นเพิ่นจะเอาจังซี่ล่ะพ่อใหญ่
เฮ้ยทำนี่ก็คือบ่ออกเว้ย
ขายล่ะเออ
ค่อยไข่ไก่เถิกไปแล้วได้ไก่แม่มาแล้วไก่เถิกค่อยได้สั่นพ่อใหญ่
ไก่เถิกก็มันก็ขายแล้วดิ
เออนั่นแหละ
มันก็บ่มีแล้วเนาะมันขายแล้วเนาะ
อยากได้ไก่เถิกบัดนี้
จ้า
ก็ต้องขายไก่แม่อีกตัวเนาะ
เออก็เอาไก่แม่ไปขายก็ซื้อไก่เถิกมาตัว
เออ
โอ้ยก็สิมาแนะนำจังซี่เนาะบัดนี้เนาะขายไม่แต่ขายกลับไปกลับมาเมื่อไหร่มันจะได้พ่อพันธุ์ล่ะพ่อใหญ่แม่ใหญ่
โอ้ช่วยบ่ได้เนาะไผบอกบ่มีเงินซื้อเนาะ
เออ
เอา
อันนี้คือวิธีบอกอันหมู่แนะนำซั่นเด้
เออ
อ๋อ
เออบ่มีไก่แม่ก็เอาไก่เถิกไปขายเออเออบ่มีไก่เถิกก็เอาไก่แม่ไปขายก็จังซี่แหละก็ไปก็มาอยู่นี่แหละ
โอ้
บ่พอกันจังซี่แล้ว
ก็ว่าอยู่
แต่นายเนาะ
เออกันคันมีเงินซื้อมาคู่หนึ่งโลดมันจังสิแม่นเนาะเลี้ยงไก่เนาะมันก็จังสิแม่นพอพันธุ์ไข่เนาะ
เออ
เอาจังซี่จ้า ให้ค่อยยืมซะก่อนได้บ่ค่อยไปลงทุนได้มาแล้วค่อยจะมา
โอ้ย
คืนบ่ได้บ่
นั่น
เออคืออยู่
โง่มาทางยืมแล้วเจ้าให้มันยืมเลย
ผมบอกถ้าบอกมาทั้งหมดสิมายืมเงิน
เนาะเนาะ จ้า
ว่าซั่นเนาะบัดนี้
ได้ได้บ่จ้าบ่สิได้เพาะ
โอ้ยอันซ่อนสัตว์แล้วว่าไก่ราคา สามหมื่น ขายสองร้อยนี่หรอก
เออปล่อยว่าเขาจะขายอยู่สองร้อยหั่นล่ะ
ไง
อันพ่อใหญ่ ให้ค่อยถามเนี่ย มีหมู่มาชวนค่อยไปเฮ็ดอันธุรกิจอันนึงแหม
คิดงาน
เตอ ธุรกิจขายตรงนี่เด้จักค่อยสิไปจังไดยังวะ
โอ้
ค่อยบ่มีประสบการณ์ทางนี้
โอ้มันมีหลายบริษัทธุรกิจขายตรง
โอ้
เออ
เข้าใจยังบ่หรอกคำว่าธุรกิจขายตรง
บ่
นั่นนั่นคันเว่าพื้นเรื่องขายตรงนั่นพ่อใหญ่นั่นเราเคยเห็นมาก่อนถาม
โอ
โอ้
เราโลด
้ยเฮ็ดมาแต่
เออ เฮ็ดจังได๋พ่อใหญ่
แต่อายุยี่สิบพุ่นเนาะ
ป๊าดประสบการณ์หลาย
พ่วน เออ
โอ้ยว่ามันแทบทุกบริษัทโลด
เออ
ขายตรงมันบ่มีพ่อค้าคนกลาง
น่ะ
โอ้
หมายถึงหั่น
เออ
เออ
ก็คือธุรกิจเขามาส่งน้ำร้านค้านี่พวกนี้มันสิมีพ่อค้าคนกลางขนส่งอีหยังนั่นเขาจะ
อืม
ผ่านอันนั้นแต่ว่าขายตรงมันบ่ได้ผ่านระบบนั่น
โอ
คือเขาจะเอาสินค้ามาให้เฮาโดยตรงเลย
้ โอ
อืม
เออเฮาก็ออกไปหาขาย
้ เออเฮ็ดจังได๋พ่อใหญ่
เออ ถือบริษัทดีก็ดีถือบริษัทบ่ดีก็ โอ้ยเฮ็ดนั่นเมื่อยซื่อ
โอ
อืม้
ตะกี้น่ะเว้ย ว่าแม่นนั่น หมดครอบครัวเนาะไปเฮ็ดเนาะ
เอออันชุมมันต่อปีกต่อหางนั่นบ่
โอ้
โอ้ยนอนเออ
โอ้
ที่ว่าข่อยก็ว่าข่อยเลือกบริษัทดีอยู่ดอก
จังได เออ
ไปเฮ็ดหันห้วย
อืม
หกทุ่ม ตีหนึ่งจะมาฮอดเฮือน
ป๊าด
ยามมื้อเช้าหันสองโมงก็ต้องออก
เออ
เออ
อืม
แทบเวลาบ่มีเวลาอยู่เฮือนอยู่ซั่น
โอ
โอ้
เออย้อนธุรกิจขายตรงนี่แหละ
้ เฉพาะเมียเจ้าฟ้าเนาะ
ออกไปอีหยังล่ะ
เออห่วย
<laughs>
<laughs> เออถามว่าดีบ่ ก็ดีเด้
เออ
เออหนึ่งเขาได้ความรู้
อืม
เออได้ประสบการณ์โอ้ยหลายแท้
อืม
ได้พ่อหมู่หลาย
เออ
เออ
พ่อหมู่หลายบัดนี้คำบอกคำจาตะกี้ผมว่าสิเว้าเป็น
โอ
โอ้
ไอ้แท้
้
อยาก
เออ
เออเว้าต่อหน้าคนบ่ค่อยได้เด้จังอายเนาะ
อาย
โอ
เออ
เดี๋ยวนี้จะไปก็เว้ยเขาจับแต่งตัวเนาะเสือเขาใน
้ เออ
ขึ้นไปยืนถึงเวทีเนาะ
เออ
เว้า
อืม
ฮัดเว้า
โอ
ต้องเว้าเก่ง้เด้นี่เนาะ
โอ้ยเอาไปมา ตะกี้สั่นเนาะเดี๋ยว
อืม
เออ
นี้หั่นเออมันก็ฝึกไปฝึกมามันก็ดีถามว่าได้เงินบ่บัดนี้
อืม เออ
มันก็ได้อยู่
เออ
โอ้แต่ว่าเมื่อยเมื่อยเออบ่เก่งจริงจะไปได้
โอ้
เออธุรกิจขายตรงเขาเอิ้นเนาะ
พ่อเดี๋ยวนี้ต้องเดินทางตลอดบ่
เดินทางซุมื้อคันล้อรถบ่หมุนเนี่ยคือบ่ได้เงิน
โอ
เออน้ำเฮือนน้ำข้างเฮือนข้างซ่านเฮาก็ขายไปแล้วเนาะ
้ เออ
อืม
เจน มันต้องออกภายนอกออกข้างนอกพุ่น
อืม
อืม
คือเขาบ่ให้ขายโดยตรงนี่ก็ต้องสาธิต
โอ
เออ
สินค้าให้คนเมืองทุกคน
้ เออ
เออว่าสินค้าตัวนี้ใส่จังไดจังไดจังได
เออไปนำเสนอ
เออนำเสนอเว้นว่าขายเอา
อืม
ขายลูกค้าโดยที่ลูกค้าบ่รู้เรื่องบ่ได้
อืม
แบกสินค้าบางเทื่อบ้านลูกค้ามันนั่นอยู่ในป่าในดงเนาะเขาไปเบิดเด้
ไป โอ้ไปสาธิตคือซุ่มมัน
เออ
ไปสาธิตรถเขาบ่ฮอดก็แบกลังสาธิตย่างข้ามห้วยข้ามหนองโอ้ยจะแม่นทรมาน
เออ
ไปเอิ้นคนมานั่งฟังหั่น
เอิ้นเขาเจ้ามานั่งฟังบางเทื่อเขาเจ้าบ่อยากฟังเขาเจ้าทีนี้ก็ดึงไป
เออ
เอออยากเว้า
เออ
เออเพราะว่าเรียนมามันบ้าวิชาเนาะ
เออ
เออสาธิตนี่เขาเจ้ามึง
เออ อืม
มื้อนึงหันขายสินค้าบ่ฮู้ว่าเท่าใดเท่าใด สาธิตสินค้าก็บ่ฮู้ว่ามื้อนึงเท่าใดเท่าใด คนสมัครมาเฮ็ดนำก็บ่ฮู้ว่ามื้อนึงเท่าใดเท่าใด
เดี๋ยวนี้เจ้าก็ยังเฮ็ดอยู่บ่
โอ้ยบ่ได้เฮ็ดแล้วก็เศร้าจังว่าเมื่อยเนาะเศร้าหลายปีแล้วเด้
โอ้อือ
เอาเจ้าเป็นหยังคือเศร้า
เออ
ก็ย้อนว่ามันบ่ฮู้ว่าเท่าใดเท่าใดน่ะก็เลยเศร้า โอ้ยจักอีหยังเนาะมาลุงปุ้งปุ้ยอยู่
โอ้ยอันเฮ็ดมานี่บ่ฮู้ว่าอีหยังเป็นอีหยังตัวซั่น
บ่ มันหลายเนาะ
โอ้ยบ่คือดอกสนะ
เออบ่ต้องเฮ็ดแม่นเนาะ
เออ
เมื่อย เออ
นี่ก็เป็นว่าธุรกิจขายตรง
โอ้ย
เออ
เออเดี๋ยวนี้มันก็สมัยมันเปลี่ยนเนาะ
อืม
เขาจะซื้อของง่ายบ่ซุมื้อนี่เขา
เออ
หยิบโทรศัพท์มาซื้อโลด
แม่น
เออ
ตะกี้การค้ามันบ่ค่อยเจริญ
บ่ต้องไปเอิ้นคนมานั่งฟังทุกมื้อนี้
เออ
เออเดี๋ยวนี้
สั่งเอาโลดอยากได้หยังนั่นได้หั่น
เดี๋ยวนี้คนใช้เวลาเปลืองคนเฝ้านำบันการงาน
เออ เออ
คนบ่มีเวลามานั่งฟังเขาดอกเออเสร็จนี่เขาเมืองโทรศัพท์พี่ข้อมูล
เออ โอ
อยากได้หยังก็สั่งเอาโลด
้
แม่น
อืม อืม
เดี๋ยวนี้เขามีฮอดอัน เมีย เอ ไอ แล้ว
<laughs> สั่งเอาโลด
เออมันทันสมัยแท้
เออ
โอ้ยเขาสั่งเอาทางอินเทอร์เน็ตนี่
พ่อใหญ่ผัว เอ ไอ มีบ่ <laughs> ข้อยอยากได้
มีหมด ไว้ไอก็มี
ฮะ
<laughs> เอาอีหลีได้
บ่
เออเขาเร่งผลิตอยู่ประเทศจีน
โอ
เออเขา
เอา
้
เห็นเมียไอ้ผัวเออเจ้าผัวไอ้พระท่านเห็นดอก
แม่นอีหลีบ่เดียวนี่ <laughs>
อันนี้คิดว่ามันน่าจะมีอยู่แต่ว่าเมียไอ้นี่มีแท้
เอาอยู่บ่แม่ใหญ่
เออ
มีโปรบ่พ่อใหญ่ที่หนึ่งแถมหนึ่งอยู่บ่
ห่วย จากเด้ออันนี้เด้อ
เอาบ่แม่ใหญ่
โอ้ย <laughs> บ่กล้าใช้น้ำดอก
วิเนาะเขาว่าย่านไฟสดว่าซั่น
เอาใช้ไฟบ่
เออเว้ยก็ต้องใส่ไฟเนาะ
เอาบ่ได้ใช้ถ่านติ
ทานกับไฟอันเดียวกันมันก็ใส่ระบบไฟบัดนี้เขาว่าห้างเทียนไฟสดได้
เดี๋ยว
เออกำลังนอนอยู่นำกันดีมันก็
เออก็
กำลังเลี้ยงอยู่เนาะ ควนหุยหุยกันว้าย มันเลยเจ้า
ขิวติโอ้ยตายเลย
มันสิสู่คนเฮาเดี๋ยวนี้